หรรษาเจ้าปลาน้อย จัดเต็มแฟชั่นสุดน่ารักที่อยากให้เธอมาฮักกัน มาฮักกันก็มานะอีหยังวะ ก็เป็นกิจกรรมชุดใหม่ที่ออกมาต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ ซึ่งของรางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นชุดเซ็ตแพ็คโมมิจิอ่าสวยอยู่นะครับ ส้มแปรนมาแต่ไกลเลย ชุดนี้มันเด่นดีนะ ใส่ลงไปเล่นนี่จะโดนยิงตายตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันมาในรูปแบบของกิจกรรมกล่องสุ่มกล่องละ ยี่สิบห้า เพชรนะครับ ก็สุ่มก่อนเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมจะสุ่มทีละ สิบ กล่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูค่าเสียหายทั้งหมดกันว่ามันต้องใช้เพชรเท่าไหร่ คือต้องบอกก่อนว่าของในกล่องเนี่ยผมมีครบหมดแล้วทุกสิ่งอย่าง มีอย่างเดียวที่ยังไม่มีก็คือชุดของรางวัลใหญ่อันนี้นะครับ โอ้โห เหรียญโทเค็นมารัวๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าในกล่องนี้มันจะ drop ชิ้นส่วนหรือเปล่า หรือมัน drop แต่เหรียญแล้วต้องเอาเหรียญไปแลกนะครับ เนี่ยมันออกแต่เหรียญเลยอะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิ กล่องละเหรียญสองเหรียญ คือไอชุดใหญ่เนี่ยต้องใช้ร้อยเหรียญนะครับ อ่า ตอนนี้มีเจ็ดสิบแปดแล้วก็ต่ออีกหน่อย แน่ก็ยังเหรียญอยู่ ไม่คิดจะมีอะไรแทรกมาให้เลยเหรอ อ่ะ ขาดอีกห้าเหรียญก็ห้ากล่องน่าจะได้พอดี น่ะ ห้ากล่องก็พอดีจริงๆกล่องละเหรียญ กะเอาคุ้มเลยไง จี เอ็ม ร้อยเหรียญเป็นเหตุสังเกตได้ สุดยอดไปเลย ไปทำไมอะเลยไม่ไปนะมันไกล ก็เบ็ดเสร็จแล้วกิจกรรมนี้ผมกดสุ่มไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เพชร คิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชม ห้าร้อย บาทซื้อชุดในเกมได้ หนึ่ง ชุดนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมว่าเอาไปซื้อกางเกงหรือเสื้อดีๆใส่ได้ทักตัวหนึ่งเลยนะ วันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ย มันจะเงียบๆนิดนึง เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใส่เพลงเข้าไปนะครับ อารมณ์มันจะเหมือนกับกำลังนั่งดู stream สดอยู่อะเออ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ใส่เพลง พี่ขี้เกียจตัดหรือเปล่า คือผมขอตอบไว้นะตรงนี้เลยนะว่าใช่ครับ ผมขี้เกียจตัดฮะ พอใจยัง <laughs> คือทุกวันนี้เวลาทำคลิปเนี่ย ที่คุณผู้ชมกำลังดูเนี่ย ผมตัดเองทุกอย่างนะครับ ตัดเองนักเลงพอนะ นี่กำลังหามือตัดต่อแบบระดับพระกาฬมาช่วยงานอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังหาไม่ได้นะฮะ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ มาลุยกันดีกว่า แม่สาวเสื้อส้มกับบาเรตคู่ใจ เฮ้ย ไปเอง ไปเอง ไปเองล้มหนึ่ง เฮ้ย อย่าลาดพี่ บอกว่าอย่าลาด ไม่รู้เรื่อง ยิงล้มไว้หึยังจะวิ่งขึ้นมา ลาดอีก ลาดอีก ลาดอีกเหรอ ยิงตูดแตก หมดตี้ไปก่อนนะ ไม่หมดสิ เมื่อกี้แค่ล้ม แล้วทำไมตรงนี้มันไม่มีสัญญาณอีกแล้วครับเนี่ยคุณผู้ชม คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในวงฟ้านะ นี่อยู่หอนาฬิกา มันก็ยังไม่มีสัญญาณอีกเหรอ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงบ่นี่ เมื่อกี้ที่ยิงล้มๆยิงตายไปเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะโดดล่มลงมาใหม่อีกนะครับ ตอนนี้โหมดทั่วไปคือบันเทิงมากตั้งแต่ จี เอ็ม ใส่ระบบชุบชีวิตเข้ามาเนี่ย มันเหมือนแบบโหมดพิเศษยังไงไม่รู้อ่ะ จริงๆพอตายแล้วมันน่าจะตายไปเลยนะ ส่วนไอ้โหมดเกิดใหม่เนี่ยผมว่าแยกไปอีกโหมดหนึ่งมันจะดีกว่านะครับ หรือว่าเขาต้องการให้เล่นได้แบบต่อเนื่องก็ไม่รู้นะ ตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนตายเนี่ยเขาก็วิ่งไปชุบกันแบบสบายๆเลย แล้วไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย เออ จะมีจำกัดแค่เวลานะครับ ถ้าเกิดก่อนจบเกมเนี่ยมันจะชุบไม่ได้แล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปตามฐานชุบชีวิตบริเวณต่างๆนะครับ ผมจะไปขัดขวางพิธีกรรม ไม่ให้เขาสามารถชุบชีวิตได้สำเร็จ วิธีสังเกตก็คือถ้ามันมีแสงสีขาวพุ่งขึ้นฟ้า นั่นน่ะแปลว่าเขากำลังยึดพื้นที่ชุบชีวิตอยู่ เราต้องรีบไปขัดขวางนะครับ เฮ้ย ยืนนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ย มีไอวอลชุบ <laughs> เฮ้ย กำลังจะเต้นเลย เกือบแล้ว สวย สวยมาก พลเสบียงเข้าหลังได้สวยมาก เกือบแตกแล้วไหมล่ะ กำลังกดเต้นเลยเมื่อกี้ หายสองคนทั้งล่างอ่ะ ทำไมยืนนิ่งแบบนั้น อาจจะแบบมายืนยึดฐานเพื่อรอเวลาชุบเพื่อนหรือเปล่า แล้วก็ลุกไปช่วยแม่กรอกน้ำล้างจานอะไรแบบนี้ กลับมาอีกทีปรากฏว่าตาย <laughs> ยืนนานไปหน่อย ไอ้เพื่อนคนที่สองก็พยายามช่วยนะ แต่ตั้งไอวอลผิดทาง ไม่ดูแผนที่เลย จริงๆ ตอนนี้ในโซนฟรีสไตล์มันมีไอ้โหมดฝึกตั้ง ice wall ด้วยนะ ก็ลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับ มันช่วยได้จริงนะ มันช่วยฝึกทักษะของเราได้นะครับ มันจะบอกว่าต้องดูแผนที่ยังไง ตั้ง ice wall ตรงไหน ถ้าเล่นฝึกบ่อยๆเนี่ย เวลาเรามาลงสนามจริงๆเนี่ย มันจะช่วยเพื่อนได้เยอะเลยนะครับ เปลี่ยนปืนดีกว่า เบื่อแล้วบาเรตเอา ลูกซองมา ซองยาวก็ได้ ซองยาวแพทนี้โอเคนะแรงขึ้นเยอะเลย เนี่ยสังเกตที่ชุบชีวิตตรงหมู่บ้านริมน้ำมันเป็นสีขาวแปลว่าต้องมีคนเพิ่งฟื้นจากบริเวณนั้นนะครับคือพอชุบเสร็จอ่ะเขาจะโผล่ลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็จะล่อนไปได้ไม่ไกลหรอกไม่แน่ว่าอาจจะอยู่แถวหอนาฬิกาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราลองมาดักตบเขาดูเฮ้ย มีมีมีขวาขวาขึ้นไปเลย ไปขึ้นไปเลย พึ่งฟื้นเหรอหืม ฐานหอ เสื้อส้ม โถมหน่อย เอาน้อยหน่าไปกินโอ้โหแจ็คกี้ ขับขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ อยู่ไหนแล้วแม่นางเสื้อส้มอุ๊ย เสื้อส้มเหรอแฟนของห้าง ตั้งชื่อคู่กันด้วยนะแฟนของห้าง <laughs> ห้างอะไรอ่ะเซ็นทรัลเวสเกตหรือเปล่า แถวบ้านเลยนะเนี่ย เออยังไม่ได้ให้คุณผู้ชมดูชุดเลยนี่นา มาดูชุดกันก่อน สามสาวเจนนุ่นโบ วันนี้มากับพลเสบียงแล้วก็แจ็คกี้นะครับแม่สี่ชุดที่แป่นมาก แป่นฟุดๆจะโดนกระสุนตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมชอบนะเด่นดีแล้วก็ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน สวยกว่าไอชุดที่อยู่ในตู้สุ่มอีกนะครับในตู้สุ่มมันเป็นชุดย้อมแมวอ่ะไม่น่าซื้อเลย ไปไหนกันต่อดีล่ะทีนี้ วงก็เริ่มจะบีบเข้ามาแล้วนะครับถ้าวงมันเล็กมากๆมันจะชุบไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย ข้างหน้า มีแสงเพิ่งหายเลยเนี่ย ตรงพีค แสงเพิ่งหายเมื่อกี้เลย เพิ่งชุบกันเสร็จแน่นอน หรือว่าเขามายิงกันแถวนี้อะ ไกลมากเลยนะเนี่ยพวกนาย โห ไอวอ บ้านผลิตไอวอเหรอ พี่โดอยู่ในวง สองคน ยืนใจเย็นมากอะ ใจเย็นมากอะหึ พันยากันเฉย พันยากันเฉย เหมือนเพิ่งบวกกันเสร็จนะ แม่นาง แม่นางเสื้อน้ำเงิน สวัสดีอาหมวยน้ำเงินอาเฮียละมาให้แตะเอียเป็นกระสุนลูกซอง คนละซองสองซอง ตรุษจีนนี้มีใครได้ อั่งเปากันไหมครับ อั่งเปาหรือแตะเอียเขาเรียกว่าอะไรแตะเอียหรืออั่งเปาไอผมก็ไม่ใช่คนจีนซะด้วยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร น่าจะอั่งเปามั้งใช่ป่ะที่เขาใส่ซองอ่ะ ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะชีวิตจริงทุกวันนี้ได้แต่ซองขาวผ้าป่า สี่คนสุดท้ายนะคุณผู้ชมแม่และที่ชุบชีวิตนี่ก็มาอยู่ตรงกลางวงเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันชุบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันหมดเวลาชุบเฮ้ย มาอยู่ตรงนี้กันนี่เองไอเราก็วิ่งหาตั้งนาน สองคนสวดท้าย น่าจะตีเดียวกัน หลังไอวอลนี่แน่ๆ อุ้ย ปืนอะไรอ่ะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหรอ เล่นของแรงซะด้วยนะ อาม่าอาเฮีย เดี๋ยวอ้วอาจจะแจกอังเปา อ้วจะแจกเป็นกระสุน เอ เค เอาล่วงไปแล้ว เอากระสุน เอ เค ไปกิน ชิวจังวันนี้ ชิวเกิน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดใหม่น้องโมมิจังสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮวกชัย
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so